ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์แบงค์จัดให้ วันที่ 9 มิถุนายน 2568 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้ อัด 82 เจาะ 81 83 89 20 27 และ 29 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 289 และ 882 ตัวกันระวังเลขเพื่อนด้วยนะครับ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ